แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาเรื่องนี้เป็นข้อพิพาทระหว่างบริษัทโรงโม่หินที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมากับเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกันนะครับในอำเภอคณัชชนศรีเจริญในอำเภอปากช่องนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจจากสภ.ปากช่องเจ้าหน้าที่สปก.เจ้าหน้าที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐหรือปปท.และเจ้าหน้าที่อบต.หนองน้ำแดงกว่า50นายลงพื้นที่มีการตัดกุญแจเปิดประตูถนนซึ่งเป็นพื้นที่ข้อพิพาทระหว่างบริษัทกับภาครัฐนะครับโดยบริษัทอ้างว่าได้ถือครองที่ดินและมีที่ดินติดเขาตั้งแต่เป็นสค.1 เมื่อปี 2498 ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นนส.3 และนส.3 ก จากนั้นออกโฉนดในปี 2550 ขณะที่ในอำเภอปากช่องยืนยันว่าการลงพื้นที่เป็นไปตามเอกสารทางราชการเนื่องจากมีการขอความร่วมมือให้ทางบริษัทรื้อถอนรั้วพร้อมกับเปิดถนนสาธารณะเนื่องจากไม่ได้อยู่ในโฉนดที่ดินเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่สปก.แจ้งว่าที่ดินบริเวณที่ว่านี้เป็นพื้นที่ป่าไม้ถาวรเมื่อปี 2506 และในปี 2527 ได้มีการส่งมอบพื้นที่ให้เป็นที่ดินสปก.และมีการออกโฉนดระบุว่าเป็นทางสาธารณะที่จะต้องได้รับอนุญาตหากผู้ใดเข้ามาดำเนินการใดๆขณะเดียวกันผู้บริหารโรงโม่หินบอกนะครับว่าเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้มีการเจรจากับภาครัฐให้รอกรมที่ดินเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงในการรังวัดที่ดินข้อพิพาทซึ่งที่ดินบางส่วนหายไปและให้รอคำสั่งศาลพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ถูกต้องหรือไม่เพราะไม่มีเอกสารทางราชการแจ้งให้ทราบและไม่มีการติดต่อทางบริษัทแต่อย่างใดพร้อมแจ้งความไว้ที่สภ.ปากช่องเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐแล้วคือในอำเภอปากช่องนายกอบต.หนองน้ำแดงเจ้าหน้าที่สปก.และปปท.